ไข่เจียวนี้จริงๆเขาเรียกไข่เจียวล้านวิว ไข่นี่มันหนังเหนียว จับตาห้าม รอบนี้มาไข่เจียวนะ เริ่มตอกไข่ สี่ฟองเหมือนเดิมครับ เบอร์ 2 แล้วก็เหยาะๆ สีขาวหน่อยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็จะมาตีไข่ ตีไข่ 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 หยดน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย โอเค ไข่ก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย แต่มันข้อจำกัดที่อยู่กระทะนะครับ กระทะมันไม่ใหญ่เนาะ ร่อนไปเรื่อยๆ นะครับ สูตรใครก็สูตรมันเนาะ จับตาห้ามกระพริบขาด ล้านวิว จะกี่วิวก็อยู่ที่คนชมคนกด สุก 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 ตอนนี้จานมันเล็กไป แต่ว่าเราพยายามลงให้ได้ ไข่ล้านวิว เฮ้ย หิวข้าว มื้อเที่ยงยังไม่กินเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปกินกัน